วัน
ขอบคุณมากมายป๊า
วันเกิดน้องฮัก
ด
วันนี้น้องขอ
ผู้ได้ตำมืออื่นเลยนี่
นี่ตำมืออื่นเก็บไว้จ้านี่นี่ค่ะมาวัน
เก็บลง เบิดลงเบิดเลยครับผม
หนุ่ย
อวยพรวันเกิดน้องค่ะ
เอินให้อีกเอินให้อีก
การชัยจ้ะจ้ะน้ำน้ำยา
อืม
นี่ การใช้กินแกงนี่เป็นบ่
อิหยัง
พูดเพิ่นถือไปแล้ว
แกงแต่ปลาสองถุงอยู่นี่เออ
เนี่ย โอ้โอ้ต้องพูดอ่ะเดี๋ยวบ่อยากบ่อยากจัดเอา
เออ
ขอบคุณมากนะครับผม ยกไปห้าว
โอ้ ยเอาไปหมดมาครับ
เอาหมดเลยจ้า
เอาเหมือนแล้วเนาะ
มานี่มานี่อยู่
นี่ละ แต่นมจีนนี่แซ่บเด้
โอ้ย
ว่า
ขึ้นขึ้นชื่อ
บ่ให้ถ้ารถนั่นล่ะ
ว่า
เลย
เพราะว่ารถเออรถ
หายแต่รถโอ้ย
ไว้
จะขี่
เอาอัน
แต่รส
กลับบ้าน
นี้แหละผมอ่ะ
อันนี้ก็สิได้กินจักหน่อยนี่แหล้วขนมจีน
นี่ค่ะ
โอ้ยบ่
เออกินเลยกินเลย
เพราะว่าอันมื้ออื่นมันเอาไปบ่ได้เนาะน้ำ
แมนแมน
ยกลงยกลง
ของขวัญมาให้การใจ
เดี๋ยวอันเฮาไปถ่ายรูป
ลำเพลิน Official
เดี๋ยวมา
กองกองไว้เด้อหน่อยเด้อถ่ายรูป
เออกอง
มามาโอ้
มื้ออื่น Happy Birthday เพิ่นล่วงหน้าครับ
หมักนาวไปถุงเลยนะ
น่ะ
ผม
ป๊า
มังนาว
ด
มังนาวเป็นถุงเลย
เอาน้ำขอบคุณยกไปยกไปมันคุ้งก็แม่นบ่นี่
แม่นหมดเลยจ้ะเอามาให้หมดเลยเอามาให้เลยวันเกิดวันเกิดมาให้น้องๆได้กินกัน
ป๊าดขอบคุณครับโอ้ขอบคุณ เอาไปตำมืออื่น เอาไปตำมืออื่น
เอาเอาขนมปี๊บมาให้กันใช่นะ
โอ้ขอบคุณครับ
จะได้
อันนี้ไว้แจกเด็กน้อย
ป๊าด น่าจะได้มาอยู่น้ำกันเนาะมืออื่น
ได้แจกเด็กน้อย เออ อยากมาอยู่ ถ้าเกิดว่างจะมาอยู่จะ
อันนี้ไว้ถ่ายเด็กน้อย
ให้เด็กน้อยมีอะไรไว้กิน
ครับขอบคุณครับ
ขนมปี๊บ
อันเดียวกับพ่อฉันหลง
เดินน้องเท่าไหร่
มันหนักเลยโลก
หนักได้ลูก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูกเ
อ่า
สวยเป็นยกอื้อกล้ามเลยจะขึ้น
ออ เอาเอามาให้น้องตำ
แมน
อืมตำบักหุ่งบักหยังตำ
ยังอีกอยู่ยังอยู่ไปยางมาครับมาเบิ่งจังหน่อย
จ้า ถ่ายได้บ่ถ่ายจะได้อยู่นะ
ถ่ายมาได้ถ่ายมาเลย
นี่ค่ะ
แต่ว่าเขาเปิดเพลงอยู่แล้ว
เขาเปิดเพลงบ่
พุงนะพุงขนม
ขนม มื้ออื่นกานต์ชัยเฮ็ดหยังแหน่
มานี่แหละครับเป็นครั้งที่สอง
นี่ค่ะ
ไทย
ครับ
เอามาฝากน้องชายค่ะนี่นี่วันเกิดน้อง
ฝากไว้ก่อน ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอให้น้องมีความสุขมากๆขอให้เฮงๆปังๆ
ขอบคุณครับหักแพงกันคือเก่า
ค่ะเฮงๆปังๆคือเก่าจ้ะจ้ะจ้ะโอเค
หักแพงนะไปไปทายทั้งผุน
ขอบคุณมากเลย แต่มื้ออื่นถ้าว่างก็จะมา
มือก็ประมาณนี้แหละที่ได้
ถ้าว่า เออเอออุ๊ยเสียดายให้บ่ได้มา
จัดการช่วงบ่าย แมนอ่านบ่ฮู้บ่ทนต่ำเลยบัดนี้
เออ
ไป
มา
เห็นบ่
ใช่ไหม
เขาเขาปุ้นเขามักเด้นี่ เขาแบบขึ้นชื่อของจังหวัดของจังหวัดอุดรเลยเด้
อุดรมาจากอุดรป่ะครับ
มาจากอุดรจ้า
อำเภออะไรครับ
อำเภอเมือง
อยู่แถวไหน
เอาอยู่
ผมก็อยู่อุดรนะคนอุดรนะผมก็ได้
เอาอยู่ไสล่ะ
อยู่บ้านหนองไสเนี่ยผม
โอ้ยเขาอยู่อำเภอเมืองการ
โอ้ยอยู่ไกลๆกันล่ะอยู่ไกลที่
เอ้ย
บ้านการเคหะ
หา
โอ้โยเคีฮะเคีฮะหนาเทพมาดนะ
นี่จ้า เออ จ้านี่
มาคงจักถุงเอื่อยแล้วเอามา
สี่
ป๊าด
เออนี่ค่ะ
ข้างไรวะ
นี่ค่ะ มีตำพร้อมเลยนี่เส้นเส้นข้าวปุ้นนี่นี่
มาตำ ป๊าดขอบคุณครับพี่น้อง
นี่เส้นบ้านเฮานี่แหม
เป็นมาร์คเลย
โอ้ขอบคุณ
เส้นหมากเด้
ที่แรกที่แรกว่าสิเอามาไว้กินกับไอ้นี่มื้ออื่นมัน
เออบ่นี่มีมีกินเลยกินเลยกินเลยกินโลดบักนาวก็เอาไว้กินนะคะบักนาวเอามาให้
มันมีน้ำก็กินเลยแล้วเนาะมันสิเสีย ปุ่นมักหน้าโอ้ขอบคุณหลายๆ
ทีมงานจ้ะบักพริกบักนาว
เอ้ยถ่ายรูปลงกลุ่มอยู่ลงอันนี้
เออ
ยายหนุ่ยกินข้าวปุ้น
มัน เอายามาให้นำ
โอ้ป้าดขอบคุณ
ยายานวดมาให้นำ
โอ้ครับผม เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปลง
เออ
กูต่อเข้ามาว่างทีเดียวถ่ายรูปลงกลุ่ม
อืม
จ้ะ
เออ
แต่ก็จะมาประชุม YouTube กับเขาอยู่เด้กับเพิ่นอยู่เด้
เออมามามา
เออ
ส่งข่าวนั่นแหละกับมือใด
หาเบิ้งรถให้เฟซ
ไว้เฟซเพิ่น
เอ็ดนะ
อันนี้แกงไตปลาเพิ่นก็แซ่บๆเด้กานต์ชัยอยู่อุดรอยู่หนองใส
ค่ะแม่
โอ้ยอยู่หม้องไหนบ้านไหน
อยู่บ้านน้องไซเลย
คุณหน่วย
ในในหนองใส
ล่ะค่ะ
นอนติ
เลยบ่โอ้ใกล้ๆกัน
ค่ะ ในหนึ่งน้อย
เออเดี๋ยวสิไทย
นี่ค่ะเอามาฝาก Happy Birthday น้องชายค่ะ
ไทย ขอบคุณครับ
น้องกรรชัย
เอามาถ่ายรูปคู่กันเฮ้า
เออมามา
อะถ่ายให้เลยมาพี่มาเออตรงกลาง
โอเค ค่ะ
โอเค
เอามันคือมันคือโบแก่คะ
แจ้งบ่
แจ้งมา
หนึ่งสองสาม
แจ้งบ่
อืม
โอเคค่ะ
อ๋ออ๋อ มาจุหนาแล้วจิ
โอเค
โอเค
เออ
จักโอจักบอ
โอ้จะโอจะบอสวัสดีค่ะลูก
จักแล้ว
เออสวัสดีค่ะ
โอ้มัน
เออ ได้ได้ได้เนี่ยสวยสวยเลย
สวยอยู่
จ้าเออ
โอเค
เล็กน้อยไปทางไหนกันเลย
ขอบคุณมากมายนะครับ
ต้มลูกไส้
ลูกชายไปใส่ละเพิ่นทันได้ซ้อมเพิ่นซ้อมจักโมงบุเด็กๆหน่อยซ้อมจักโมง
ผู้ใด โอ้สอบหกโมงหกโมงแรง
หกโมงอ๋อเขาสิบ่ได้อยู่แล้วไปนำเขาบ่สกล
หกโมงแรงครับ บ่ได้ไป
อ๋อถ่ายอยู่นี่
บ่ไปอยู่แต่นี่แหละอยู่แต่นี่
แม่นบ่นี่ค่ะ
เป่าได้อยุดีเลย
ขอบคุณขนมจีนนะครับ
เป็น พี่ชายใหญ่ของสาวน้อยจ้านี่น้อง
แมน
ครับพอดี
พี่ชายพี่ชาย
เป่าอยู่
อยู่หลัง
นะเฝ้า
นี่แหละครับ
เวทีนะครับผม
อยู่นี่นี่ค่ะ
เด็กหน่อย
เด็กน้อย
นี่ครับ ผู้เป่าเล็กน้อยอยู่
น้อง
เป่าอยู่นี่ล่ะ
อยู่
เฝ้าอยู่นี่หน้าใสเลย
ใส่บ่
ใส
นอนเต็ม
นอนเต็มอิ่ม
อิ่มคัก
เอ้ยนอนเต็มอิ่มบัดนี้ต้อง
เลยมั้ย
นอนเต็มอิ่มคัก
ต้องต้องเอาเอาสุขภาพไว้
แมน
เปิดวงนะมื้อนี้
จะเฮาก็เดินซ้ายล่ะ
แต่เปิดวงบ่รู้ว่าเราจะเอาขนมจีนหรือว่ากะบับไก่แต่ว่ากะบับไก่พี่ก็อยากเข้าไปเลี้ยงข้างในเด็กน้อยมันจะได้กินไหม
แมนเขาไปทางหลังเวที
อยากอยาก
เออหลังเวที
ไหม
อยากอยากเอาไปเฮ็ดหลังเวทีไหม
น่ะ ให้เด็กน้อยได้กิน
ดีดีไปเฮ็ด
เด็กน้อย
เพราะ
หลังเวทีอะดี
มันกิน
ว่าเด็กน้อยอยู่ข้างหน้าบ่มีเด็กน้อยบ่ได้กินแหม
แมนไปเฮ็ดหลังเวทีเลยเดี๋ยวสิ
เออเออได้ได้ได้
เฮาจังนัดกัน
ได้ได้ได้
นัดกัน
ต้องนัดกันมื้อนั้น
ได้ได้อืม
ตตั้งกลางเต็นท์ไปเลยเดี๋ยวให้เด็กหน่อยกลางเต็นท์ไว้ให้
อืมอืม อืม
เด็กหน่อยมันจังได้กิน
อืมกินเลยเด้อนี่
แมน
ท่านบ่ได้กินไหม
ครับผมครับผม
นี่ในตาเนียนพี่นำเสนอเลยนี่แกงไตปลา
โอเค โอเค กินก็ข้าวปุ้นนี่แล้ว
เออกินข้าวปุ้น
กินกับข้าวนี่แล้ว
ข้าวปุ้นเส้นใหญ่
อืม
ข้าวปุ้นมักข้าวปุ้นมักเด้อนะบ่แม่นข้าวปุ้น
ๆสูตรโบราณ ข้าวปุ้นหมัก
ข้าวปุ้นเมืองอุดร
ใด มัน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 
อันนี้ซื้อเลนซื้อหยังก็เหรอ
แต่จ้อย
กระ
น่ะจอ
น่ะจ้อย
จอยอันนี้เด้ค่ะ
ยเออซื้อหนุ่ยซื้อหนุ่ยพี่หนุ่ยพี่หนุ่ย
หน่วยเอ้าก็เลยอัน
งงกันแม่นบ่เออ
งง
เออ
หนุ่ยมันอาจจะเป็นชื่อ
นี่ นี่นี่นี่
เออแมน
ผู้ชายเนี่ย
บ่เราอยู่ใกล้ๆนี่เมืองทองเราสามารถซื้อของแบบนี้ได้เลยราคา
แมน
อันนี้มันเป็นเส้นข้าวปุ้นมักเด้นี่
เดี๋ยวจะซื้อมาฝากอยู่ดู ข้าวปุ้นหมัก
บ่แม่นข้าวปุ้นแบบที่ว่าขาวๆอะแหม
อืม
น้องเบียร์ไปไสเนี่ย
ท่านมา
น้องเบียร์เกิดวันไหนหลัง
มืออื่น
มื้ออื่น
มื้ออื่น
ว่ามือยี่หกยี่หก
มื้อ
เออ เดี๋ยวจะ
ต่อจากนี้
ผมเกิด
มาไล่มาไล่ให้นางนางอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวจะโอนมาดอก
ผมเกิดยี่หก
ว่ามันได้ดังแล้วล่ะ
โอนผ่าน โอนโอนผ่านการใช้
เอาแตำเทือคือจัง
เลตดน้อง
ยังถ่ายคลิปไล่ด่ากันอยู่
น้องบ่ค่อยสบายมั้ง
เขาเขาซ้อมเขาซ้อมเด็กนะครับนั่งไข่น้ำช่วงนี้
อ๋อ
เออแม่น
อืมยังไข้
วันนี้เขาเลิกตีหนึ่งตีสองแล้วเขานอน
อืมแม่นแม่น
คู่กับปอยช่วง ผมขอบคุณ
ช่วงเขาปล่อย
พี่หน่วยกับพี่จอยนะครับผมจากอ่าทางอุดรครับเอาของฝากมาให้ครับผม
จ้าจ้า ค่ะค่ะ อืมทางอุดรเอามามาฝาก
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
รักเด็กน้อยก็เลย เอ่อ กานต์ชัยวันเกิดกานต์ชัยพอดีเนี่ยมาวันเกิดกานต์ชัยเลยนี่ตำกินค่ะนี่
แอนพอดีพอดีเราให้เขาตามมืออื่น ครับผม
รัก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 บ่มีข้อแม้รักบ่มีเหตุผล
ขอบคุณมากมาก
ตัวนี้โอ้ยยายนุ้ยสวัสดีครับ
แม่นบ่ คนเรารักกันหวัดดีค่ะ
ขอบคุณ
ยายนุ้ยยายนุ้ย
เออเล่าขอบคุณมาให้
คุณเอายามาให้ยายหนุ่ยจ้านี่
ชิมเลย
ชิมเลย
บ่อันหาโต๊ะมาตั้ง
อืม
เออ เดี๋ยวไปเอายามาให้ยายแหลมก่อน
เอาเอาเอา
ยายานวดกับ
ไม่ใช่ล่ะยายแหลมไม่ใช่ล่ะ
ตั้งนี้บ่เฮา
เอาฝากไว้
โอ้ยพอไปอยู่
ฝากไว้แล้วก็เอามาให้กานต์ชัยนำขวดหนึ่ง
นี่ได้ตั้งนี่มามาซอยข่อย
นี่ค่ะยายหนุ่ยมื้อนี้ยายจะคลิปแล้ว
เจ็ดแปดคลิป
นี่ค่ะน้องกำลังน้องๆก็น่ารักค่ะ น้องๆ นี่ค่ะน้องๆ
อันนี้
อืม
ตั้งนี่เหรอ
<laughs> น้องซ้อมเต้นจ้ะอ่า <laughs> น้องใหม่จ้ะน้องใหม่ซ้อมเต้น
เต้นให้พ่อไปไหม
เต้นให้พ่อเบิ่งแหน่ลูก เออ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 เอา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 
เอา
ค่ะลูก
มันเปลี่ยนไป
กินส้มตำนะลูกนะ
นะครับก็ฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้กันนะครับผมคลิปนี้
ค่ะ เราตอนนี้เราอยู่ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ
มาอวยพรวันเกิด การใช้
อยู่กันชัยค่ะนี่ขนของขึ้นแล้วค่ะ
หนึ่งสองอู้
ไม่ให้
ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ